สวัสดีครับ พบกับผมเซลโชค Wisdom นะครับ และวันนี้เราอยู่กันในช่วงรถแบบนี้ต้องซื้อแล้วนะครับผม EP หนึ่งร้อยแปด และวันนี้ผมมีรถคันนี้มานำเสนอครับ คือเจ้า Mercedes-Benz C สี่สาม Coupe AMG ครับ รถคันนี้สภาพเป็นยังไง สวยตรงไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาชมครับ มาชมด้านหน้ารถของเจ้าคันนี้นะครับ กระจังหน้า AMG นะครับผม ดูดุดันนะครับ สวยงาม ไฟ multi-beam แอล อี ดี ครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบยาวครับ แบบเส้นยาวสวยครับ ไฟหน้าใสครับ เซ็นเซอร์ หก จุดครับ ชุดแต่ง AMG ครับ ต่อที่ด้านข้างครับ ล้อ AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วครับ ล้อขอบ สิบเก้า ครับ สีดำสวยงาม ปั๊มเบรก AMG ครับ พร้อมจานเบรกขนาดใหญ่ ยางปีใหม่ดอกลึกครับ อยากมาต่อมาครับ โลโก้ Bi-Turbo โฟร์ แมติก ครับ เป็น โฟร์ แมติก แบบ Hard Time ครับ มาที่กระจกครับ กระจกสีดำครับ ตัดกับตัวรถสีขาว มีกล้องในตัวครับ รอยเลี้ยวในตัวก็มี และยังมีระบบ Blind Spot ด้วยครับ มือจับเปิดประตูนะครับ เป็นสีขาวตัดกับโครเมียมครับ สวยงาม เป็น keyless นะครับ สัมผัสเปิดปิดครับผม หลังคา panoramic sunroof นะครับ สีดำตัดกับตัวรถสีขาว พาชมด้านท้ายของรถคันนี้ครับ ไฟท้ายทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวครับ โลโก้ AMG ครับ ตัวใหญ่สวยงามเป็นลายโครเมียม ซี สี่สาม ครับ รหัสของตัวถัง มาต่อที่ด้านล่างอีกนิดนึงครับ เซ็นเซอร์อีก สี่ จุดครับ ส่วนท่อนะครับ เป็นท่อออกคู่นะครับผม ตัดกับ diffuser สีดำครับ ขนาดใหญ่ มีสปอยเลอร์ ducktail อยู่ตรงนี้นะครับ ฝาท้ายเปิดจากรีโมทครับ หรือเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะครับ ด้านหลังส่วนที่เป็นที่เก็บของครับ ลึกมากครับ สะอาดสะอ้าน เจ้าของเก่าดูแลมาดีนะครับ อุปกรณ์ภายในรถครับ ยังอยู่ครบครับผม เรามาชมภายในกันต่อครับ หนัง Nappa สีดำครับ เดิน stitching สีแดง belt สีแดงนะครับ บ่งบอกถึงความซิ่งความแรงนะครับผม เก๊ครับ เปิดแบบ soft ช่องแอร์วงกลมครับ ขนาดใหญ่ดูคลาสสิก จอ infotainment ขนาดใหญ่นะครับ ใช้งานได้ครับ ใช้งานผ่านตรง touchpad ตรงนี้นะครับ นะครับ ดูจอครับลูกค้า ใช้งานง่ายครับ สื่อบันเทิง โทรศัพท์ วิทยุ ระบบนำทางมีหมดครับ มาต่อกันที่คอนโซลกลางครับ สีดำครับ สีดำเงาอย่างนี้ สวยงามครับ เปิดได้ครับ มี power outlet หนึ่งจุดครับ มีที่วางแก้วน้ำ ที่วางแก้วน้ำสามารถถอดได้ครับ ต่อมาครับ touchpad ครับ ที่เก็บของครับ ขนาดใหญ่มี ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี ตรงนี้ สอง จุด ไหลมาที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี ท้ายตัดครับ ดูสปอร์ตครับ มี mark สีแดง มันพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผม จอแสดงผลขนาดใหญ่นะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นสามพันกิโล ปรับโหมดการขับขี่ได้ สาม ระดับนะครับ ปรับผ่าน multifunction ฝั่งขวานี้นะครับ จะมีโหมดสปอร์ต โหมดคลาสสิก แล้วก็โหมดซูเปอร์สปอร์ตครับ ลำโพง Burmester นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับ มี memory สาม จุด ที่นั่งแถวสองนะครับ เป็นเบาะ Nappa เหมือนกัน เบาะ Nappa สีดำเดิน stitching แดงนะครับ ที่วางแก้ว สอง จุด belt แดงครับ ลำโพง Burmester อีก สอง จุด มีแอร์หลังด้วยครับ ถัดจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้ยังมีหลังคาซันรูฟอีกนะครับ เปิดผ่านตรงนี้ครับ จะเป็นกระจกใหญ่ๆบานใหญ่ๆแบบนี้ครับ กระจกบานนี้ก็เปิดได้นะครับ แบบนี้เลยครับ โบกมือทักทายครับผม หลังคาเปิดได้ครับ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดเลยครับ ร้อน มาดูขุมพลังของเจ้ารถคันนี้นะครับ เครื่องเบนซิน วี หก นะครับ สามพัน ซีซี สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ เป็นเกียร์ เก้า speed ครับ Bi-Turbo โฟร์เมติก ครับ เป็น โฟร์เมติก แบบ part time นะครับ ภายในสวยงามครับ น็อตไม่เคยไขครับ เหมือนเดิมรับประกันอยู่แล้วครับ น็อตไม่เคยไข พลิกคว่ำจมน้ำไม่มีครับ รถคันนี้ปีใหม่ด้วยครับ ไมล์หมื่นสาม ฝากระโปรงอะไรยังดูสวยอยู่เลยครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากได้ชมสภาพรอบคันของเจ้ารถคันนี้แล้ว ขอย้ำนะครับ รถคันนี้ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน โล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และคันนี้ยังมี warranty เหลือถึงวันที่ สาม เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้สนนราคาเพียง สามล้านเก้าหมื่น บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาชมรถได้ที่เต็นท์ Wisdomauto ถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกเข้ามาชมรถสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 ห้า นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนอยากให้ผมเซลโชคดูแลนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก แปด นะครับ และทางร้านของเรานะครับ ยังการันตีไมล์แท้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะครับ หากพบเจอที่หลังรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับ รถคันนี้ราคาเพียง สามล้านเก้าหมื่น บาท และยังมี Warranty คงเหลือถึงวันที่ สาม เดือนที่ สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใครช้าอดแน่นอนครับ แล้ววันนี้ผมเซลโชคกับรถ BENZ C สี่สาม คันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ